ขอบคุณพี่โกมุชชมสายสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะนานไปนิดแต่ทำให้แน่นอน ท่านผู้ชมก็ทิ้งคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับ อยากรู้เรื่องมวยปล้ำเรื่องไหน ผมรู้ไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคลิปนี้ไปชมกันเลยครับ ประวัติของ Test ชื่อจริงแอนดรูว์เจมส์โรเบิร์ตแพทริกมาร์ตินหรือเรียกง่ายๆคือแอนดรูว์มาร์ตินนะครับ เกิดวันที่ 17 มีนา 1975 ก็เป็นแฟนมวยปล้ำตั้งแต่เด็ก แต่พิเศษกว่าคนอื่นคือ เขาอยากเป็นนักมวยปล้ำด้วย เขาเกิดที่วิทบี้แคนาดานะครับ เป็นคนแคนาดา ก็เลยไปสมัครสมาคมใหญ่สุดเลย WWE ในสาขาแคนาดา คาร์ลเดมาโกผู้คุมสาขาแคนาดาก็เห็นแล้วว่า เฮ้ย แอนดรูว์มาร์ตินเนี่ย มีแววรุ่ง แต่เขาไม่เคยมีประสบการณ์มวยปล้ำเลย ฉะนั้นนำไปฝึกก่อนกับเพื่อนซี้ของเขาคือ The Hitman Bret Hart เขาก็นัดเบรตฮาร์ตมาที่ร้านอาหารครับ แล้วก็แนะนำแอนดรูว์มาร์ตินให้เบรตฮาร์ตดู เบรตฮาร์ตเห็นแล้วก็โอ้โห ไอ้หนุ่มคนนี้มันหล่อ ผมยาวสูง ดูมีกล้ามชัด แถมมีรอยยิ้มเหมือนเด็กอีก เบรตฮาร์ตเห็นแล้วโอ้โห ประทับใจมาก บอกมาร์ตินว่า เฮ้ย ไอ้หนูถ้าเอ็งย้ายมาที่คาลการีเนี่ย ข้าจะสอนให้เอ็งฟรีเลย ได้ train กับแชมป์โลก แถมฟรีอีก เป็นใครใครจะไม่ไปครับ เทสก็มุ่งหน้าไปที่คาลการีเลย ฝึกอยู่ได้ 8 เดือนนะครับ ก็ไปปล้ำตามสมาคมอินดี้ของแคนาดา ใช้ชื่อว่ามาร์ตินเคนกับ TJ Thunder ครับ จนกระทั่งได้เซ็นสัญญากับ WWE ในฐานะฝึกหัดนะครับผม แอนดรูว์มาร์ตินก็ยังไปฝึกต่อนะครับกับโดลี่ฟังครับผม ช่วงนั้นได้พบกับเพื่อนนักมวยปล้ำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียน อัลเบิร์ต วาเวเนสนะครับ จนกระทั่งวินลูโซผู้กำหนดบทบาทตอนนั้นมาเห็นแล้ว เฮ้ย นี่มันเควินแนชตอนหนุ่มชัดๆ ลูโซก็ชอบปั้นเด็กใหม่ครับเลยอยากนำเทสมาเปิดตัวเลย และมีแผนสำคัญคือ อย่าให้เขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มของ DX เพราะตอนนั้นเขายังหนุ่มยังแน่นหล่อเหลา แถมตัวสูงใหญ่ จะนำเข้ามาเป็นเหมือนเควินแนชประจำกลุ่ม DX แต่ทั้งกลุ่ม DX เห็นแล้วว่า เฮ้ย ไม่เห็นเหมือนเควินแนชเลย เควินแนชสูงตั้งฟุต 10 แต่เทสสูงแค่6ฟุต 6 แถม ถามแอนดรูว่า เฮ้ย แกปล้ำมากี่แมตช์นะ แอนดรูก็บอกว่า 11 แมตช์เอง กลุ่ม DX บอกเลยว่าถ้านำเขามา DX เนี่ย ตายตายตายอย่างเดียวครับ เพราะเขาใหม่แกะกล่องเกินไป ไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ ถ้านำเข้าเนื้อเรื่องหลักนี้ คงจะเจ๊งอย่างเดียวครับ แต่ลูโซประทับใจอ่ะไม่ยอมอยากผลักดันคนนี้ โดยลองให้เปิดตัวครั้งแรกในทีวี เป็นฐานะบอดี้การ์ดของวงมอตลีคูที่มาเล่นดนตรีสดในศึก Sunday Night Heat และก็ศึก Raw นะครับ และในศึก Heat นี้เขาก็ได้ชื่อในวงการครับ โดยตอนนั้นเนี่ยไม่มีชื่อนะครับ รู้จักในฐานะของบอดี้การ์ดครับ ขึ้นมาทดสอบไมค์ให้กับวงมอตลีคูครับ เขาเดินขึ้นมาทดสอบไมค์โดยพูดคำว่า test test 1 2 test test คาดว่าน่าจะเป็นชอนไมเคิลนะครับ ได้ยินเขาพูดอย่างนี้แล้ว บวกกับผู้บรรยายครับ บอกผ่านทีวีว่าบอดี้การ์ด test ไมค์อยู่ เขาก็เลยตั้งชื่อแอนดรูว์มาร์ตินให้ว่า Test ครับ และหลังจากนั้นอีก 2 เดือน ในเดือนธันวาปี 1998 Test เปิดตัวมาโดยจัดการ Triple H ครับ จับมาใส่ Pump Handle Slam ในเมื่อเขาไม่ให้อยู่ DX ลูโซเลยส่งเข้าไปอยู่ใน Corporation ครับ ซึ่งตอนนั้นต่อกรกับ DX อยู่ และศึก Raw ต่อมาก็จับคู่กับ The Rock ชนะทีม DX ไปได้นะครับ จนกระทั่งกลุ่มแตกครับ เพราะว่า Corporation ไปรวมกับ The Ministry อดีต Corporation อย่าง Ken Shamrock Test Big Show มารวมตัวกับ Mankind ครับ โดยถือไม้หน้าสามในนามกลุ่ม Union ครับ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนเป็นธรรมะของ Test ครับ เพราะเปิดตัวมาเป็นอาธรรมก่อน แต่อยู่ไม่นานกลุ่มก็แตกครับ และ Test หันไปเป็นสตาร์เดี่ยวพร้อมกับลูโซปั้นเขาอย่างเต็มที่ครับ โดยการให้เขา มีปฏิสัมพันธ์กับสเตฟานีแม็กแมนฐานะแฟนของสเตฟานีแม็กแมนในบทตอนนั้นนะครับ โดยช่วงแรกๆเชนแม็กแมนซึ่งเป็นพี่ชายมาห้าม Test ไว้ครับ และไปเจอกันในศึก Summer Slam ถ้า Test แพ้เชน Test ต้องเลิกยุ่งกับสเตฟานีแต่ถ้าชนะเชนจะหลีกทางให้ โดยเชนจะมี Mean Street Posse นะครับผมเป็นผู้ช่วยอยู่ แต่ Test ก็สามารถเอาชนะเชนมาได้ครับผมท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนดู ดูเหมือนแววจะไปได้ดีด้วยครับเพราะว่าคนดูค่อนข้างสนับสนุนนะ และแผนนี้วินลูโซเป็นผู้เขียนบทครับผมตั้งใจปั้นเขาอย่างเต็มที่เลย และมีแผนจะให้แต่งงานในบทกับสเตฟานีนะครับ และค่อยหักหลังสเตฟานีไปเป็นอธรรมระดับสูง หรืออาจจะเป็นอธรรมคู่กับสเตฟานีครับ ดูเหมือนหนทางเขาจะรุ่งโรจน์นะครับผมเพราะปล้ำไม่กี่ปีเอง จะได้สู่ระดับคู่เอกแล้ว แต่ทุกอย่าง อาจจะต้องหยุดชะงักครับ เพราะผู้ที่ผลักดันเขาอย่างสุดโต่งอย่างวินลูโซ ออกจากสมาคมไปอยู่กับ WCW แล้ว โดยเนื้อเรื่องสุดท้ายที่ทิ้งก็คือเป็นแฟนกับสเตฟานีแล้ว ยังไม่ได้แต่งงานกันนะครับ แต่วินส์ก็เห็นว่าเฮ้ยไอเดียมันก็น่าจะดีครับ เลยอยากให้มีเหตุการณ์นี้จริงๆ การจัดการแต่งงานก็มีปกตินะครับ และทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปตามที่วินลูโซเคยวาดแผนเอาไว้ว่า Test กับสเตฟานีจะไปแต่งงานกันและ Test เปลี่ยนเป็นอธรรมในเร็วๆนี้แน่นอน ทุกอย่างเหมือนจะไปได้ดีครับ จนกระทั่ง Triple H ครับ เข้ามาป่วนงาน Triple H บอกว่า เอ้ยหยุดก่อน แกจะจัดงานแต่งงานอย่างนี้ไม่ได้ ในเมื่อคนในครอบครัวยังมาไม่ครบเลย คนนั้นก็คือฉัน ทุกคนก็งงสิครับว่า เฮ้ย แกมาเกี่ยวอะไรกับตระกูลแม็กแมน Triple H ก็ฉายวิดีโอให้ดูครับว่าเขาเนี่ยแหละ แต่งงานกับสเตฟานีแม็กแมนแล้ว โดยการมอมยาสเตฟานีและไปแต่งงานที่เวกัสนะครับ ฉะนั้นเขาถือเป็นคนในครอบครัวของสเตฟานีแม็กแมน Test แต่งงานกับสเตฟานีไม่ได้ เพราะเขาแต่งงานกับสเตฟานีมาแล้วทำให้แผนทุกอย่างล่มไปครับ และแทนที่ Test กับ Triple H จะไปเจอกันในศึกอาร์มาเกดดอนส่งท้ายปี กลายเป็นวินส์ไปเจอกับ Triple H แทน และเป็นสเตฟานีหักหลังพ่อตัวเองครับไปอยู่กับ Triple H กลายเป็นทางที่ยิ่งใหญ่และได้แชมป์โลกต่อมา ซึ่งแผนนี้ดูเหมือนจะเป็นของ Test แต่ Triple H คว้ามันเอาไว้แล้ว แล้ว Test นะทำอะไรต่อหลังจากนี้ ดูเหมือนว่า Test ยังมีปัญหาเรื่องการแสดงบทบาทอยู่นะครับ ถึงแม้คนดูจะเชียร์แต่การพูดของเขา การแสดงของเขายังแข็งทื่อยังดูไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าการปล้ำเขาจะค่อนข้างดี แต่ไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะนักมวยปล้ำตัวใหญ่ส่วนใหญ่จะเชื่องช้าครับ แต่ Test สามารถปล้ำได้คล่องแคล่วว่องไว แถมท่าไม้ตายตอนนั้นเขาคือกระโดดทิ้งศอกด้วยนะครับ ซึ่งคนตัวใหญ่ๆไม่ค่อยทำกัน และหลังฉากเห็นแล้วว่า Test ดูยังไม่พร้อมที่จะรับบทเป็นอธรรมระดับสูง เลยให้ Triple H ซึ่งเป็นแฟนของ Stephanie จริง อาจจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทำให้ Test ตอนนั้น หลังจากรู้ว่า Triple H กับ Stephanie วางแผนร่วมมือกัน Test ก็โดนกลุ่ม DX ป่วนตลอดทุกสัปดาห์เลยครับ จนบทบาทดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง มาสู่ระดับชิงแชมป์ Hardcore ครับ ซึ่งเป็นเข็มขัดที่มีค่าน้อยที่สุดถ้าเทียบกับทุกเส้นนะครับ ถึงแม้ว่าเขาสามารถคว้าแชมป์ Hardcore มาได้นะครับ แต่ก็เป็นระยะเวลาสั้น เขาก็ปล้ำไปเรื่อยๆครับ เป็นฝ่ายธรรมะ จนกระทั่งมีสาวปริศนานามว่าทริสตราตัสมายืนดูแมตช์เขาปล้ำครับ Test ก็เฮ้ย สาวสวยมาปล้ำทั้งทีก็เดินตามไปครับ แต่ทริสไม่ได้ดู Test คนเดียวครับ มาดู Prince Albert ด้วย และต่อมาเพิ่งรู้ว่าทริสคือผู้จัดการที่กำลังเฟ้นหานักมวยปล้ำมาฟอร์มทีมกันอยู่ เขาได้ Test กับอัลเบิร์ตมาเป็นทีมครับในนามของ TNA ย่อมาจาก Tits ครับที่แปลว่าหัวหน้าอกนั่นแหละครับ แล้วก็ A ก็ บั้นท้ายนั่นแหละครับ พูดไม่ได้นะ เดี๋ยวช่องนี้ติดเหลือง และพอฟอร์มทีม TNA ก็กลับกลายเป็นทีมอธรรมครับ ได้มีโอกาสชิงแชมป์นะครับ แต่ก็ไม่เคยชนะเลย มีเรื่องกับแท็กทีมดังๆอย่าง Hardy Boy Dudley Boys และจะไปยึดสำนักงานของ APA ครับ จนกระทั่ง ถูกอัลเบิร์ตหักหลังครับ และความจริงที่อัลเบิร์ตหักหลังเพราะสเตฟานีมาสั่งครับ ช่วงต้นปี 2001 Test ก็กลายเป็นฝ่ายธรรมะเหมือนเดิม และเริ่มใช้ท่า big boot เป็นท่าไม้ตายแล้ว และเขาสามารถจับวิลเลียมรีเกิลเหวี่ยงลงไปจากศึก Royal Rumble ได้ จึงเริ่มมามีเรื่องกับวิลเลียมรีเกิลครับ ที่ตอนนั้นเป็นแชมป์ยุโรปอยู่ และ Test สามารถคว้าแชมป์ยุโรปไปได้ แต่ก็ต้องมาเสียให้กับเอ็ดดี้เกเรโรในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 17 และบทบาทเขาถูกส่งกลับไปสู่ระดับ Hardcore Champion อีกทีหนึ่งครับ โดยสเตฟานีแม็กแมนก็เริ่มมาป่วนเขาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะสั่งให้ Test ไปเจอกับคนนู้นคนนี้ที แต่คู่ต่อสู้หลักๆเขาคือบิ๊กโชว์นะครับ จนกระทั่งเขาไปช่วยเชนแม็กแมนครับที่ต้องเจอกับบิ๊กโชว์ในศึกแบ็กลาชทำให้บิ๊กโชว์แพ้ไปจนสเตฟานีครับตอนนั้นอยู่ทีม WWE อยู่โมโหครับเลยสั่ง Triple H ไปเล่นงาน Test ครับผมโดยการจับ Test ใส่ powerbomb กับโต๊ะทำให้หลังเสียไปในบทนะครับ แต่ถึงอย่างไร Test ก็สามารถคว้าแชมป์ Hardcore มาได้ครับ โดยการช่วยเหลือของเชนและเซซี่คิปเลอร์โดยการเข้ามาป่วนไลโน่ครับทำให้ไลโน่เสียจังหวะ ซึ่งตอนนั้น WCW เริ่มเข้ามาป่วนนะครับ WWE เลยสงสัยว่าใครเป็นไส้ศึกในนี้ Test ก็บอกเฮ้ยเปล่าเขามาป่วนเฉยๆฉันไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว และตอนนั้นบูเกอร์ทีเริ่มเข้าสู่ WWE แล้วนะครับ ในฐานะสตาร์ของ WCW เข้ามาคุยกับ Test ครับ บอกว่า เฮ้ย แกน่าจะมาร่วมมือกับฉันนะ Test บอก งั้นขอเป็นสู้กับแกได้ไหม โดยการเอาชนะแกและชิงแชมป์โลกไปเนี่ย แต่กรรมการมาเห็นเข้าครับ แล้วแบดชอกำลังสงสัยอยู่ว่าใครเป็นไส้ศึก กรรมการเลยบอกว่า เฮ้ย เมื่อกี้เห็น Test คุยกับบุ๊กทีอยู่นะ ไม่รู้คุยเรื่องอะไร แบดชอครับเป็นคนเลือดร้อนไม่ฟังใครทั้งนั้น มาถึงก็เฮ้ยไอ Test แกหักหลังแน่เลย ก็ขึ้นไปอัด Test ครับผมโดยทีมงานของ WWE ด้วยนะครับ และจับ Test powerbomb ลงไปซ้ำแผลเดิมที่ Triple H เคยทำไว้ Test ก็เฮ้ยอะไรวะ ฉันอุตส่าห์ไปอยู่ทีมแกไม่หักหลังแกทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้ Test ไม่ไหวแล้วครับ อยู่ดีขึ้นมาป่วนแมตช์ระหว่าง DDP กับ Kanyon ครับ สู้กับ APA หักหลัง APA ครับหักหลัง WWE ไปอยู่ WCW กับ ECW และได้ร่วมงานกับอดีตแฟนเก่าในบทอย่าง Stephanie นะครับ และสามารถคว้าแชมป์แท็กทีม WCW โดยการเอาชนะ Undertaker กับ Kane ไปได้นะครับ และก็แชมป์ WWE Tag Team โดยการเอาชนะ The Rock กับ Chris Jericho ไปได้นะครับ แต่ทั้งสองแชมป์นี้ก็ต้องมาเสียให้กับ Hardy Boys จนช่วงท้ายๆศึกใกล้ๆศึก Survivor ปี 2001 Test สามารถชนะ Edge ครับผมเอาชนะแชมป์ Intercontinental ไปได้ แต่ก็ต้องมาเสียแชมป์คืนให้กับ Edge โดยการรวมแชมป์ US กับ Inter นะครับในศึก Survivor และศึก Survivor เป็นศึกสุดท้ายระหว่าง WCW และ WWE โดยมีการจัดแมตช์ Battle Royale ถ้าใครชนะศึกนี้ ไม่ว่าฝ่ายไหนชนะจะไม่โดนไล่ออก และ Test เป็นฝ่ายชนะไป ดูเหมือนอนาคตเขาเริ่มกลับมาสดใสขึ้นนะครับ ถึงแม้ทีม WWE จะชนะไป แต่ Test ยังอยู่ครับ และบทบาทก็ได้รับต่อเนื่องขึ้นครับ และถึงช่วงที่ WWE ต้องแบ่งค่ายครับ ระหว่างศึก Raw กับ SmackDown เพื่อให้ Ric Flair กับ Vince มาบริหาร เขาได้ไปอยู่ทีม SmackDown ครับ ตอนนั้น Test ถือเป็นสตาร์ระดับกลางที่ค่อนข้างจะไประดับสูงนะครับ ชนะแทบทุกแมตช์เลย ชนะแม้กระทั่ง Triple H โจทย์เก่าครับ โดยการช่วยเหลือของ Undertaker กับ Lance Storm จนไปถึงศึก King of the Ring ครับ เขาเป็น 4 คนสุดท้ายนะครับ แต่ก็ต้องมาแพ้ให้กับ Brock Lesnar แชมป์ในปีนั้นไป และช่วงปี 2002 Lance Storm พยายามฟอร์มทีมแคนาดากลับมาครับ โดยชื่อนี้จะเป็นชื่อว่า The Un-American ครับ และ Test ก็ไม่ใช่คนอเมริกาครับ ก็เลยเข้าร่วมทีมกับ Lance Storm ไป โดยมีคริสเตียนกับ Lance Storm นะครับ จริงๆจะมี 4 คนนะครับผมคริสเจริโกถูกวางตัวเอาไว้ครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าร่วมครับ เป็นแค่พันธมิตรกันเฉยๆ และทีมนี้สามารถคว้าแชมป์แท็กทีมไปได้นะครับ เป็น Lance Storm กับคริสเตียนนะครับ และทีมนี้อยู่ SmackDown ก็ถูกย้ายไปสู่ Raw ครับ โดยถือเข็มขัดไปด้วย พร้อมกับคริสเจริโกเป็นสหายนะครับ แต่ก็ดูเหมือนยังไม่ฟอร์มทีมกันครับ เพราะเขาตั้งใจว่าให้คริสเจริโกเข้ามาจะใช้ชื่อทีมว่า C4 ก็คือแคนาดา 4 คนนะครับ แต่กลับกลายเป็นวิลเลียมรีเกิลเข้ามาแทนนะครับ ทีมนี้ก็อยู่ได้ไม่นานครับ ก็แตกทีมไป Test ก็เป็นสตาร์เดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง แต่ช่วงนี้เขาเหมือนจะโดนลดบทบาทนิดนึงนะครับ จนกระทั่ง WWE หาบทบาทให้เขาใหม่ได้แล้ว โดยการนำแฟนตัวจริงณตอนนั้นนะครับ อย่างสเตซี่คิปเลอร์มาเป็นผู้จัดการให้เขา ถ้าเขายอมตัดผม Test ก็โอ้ย บทบาทไม่ค่อยรุ่งแล้ว ยอมแล้วกัน Test ก็ยอมเปลี่ยนลุคครับผมใส่กางเกงขาสั้นตัดผมแล้วก็ฝีมือการปล้ำเริ่มพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยมีสเตซี่เป็นผู้จัดการให้ ในนามของ The Testicle ครับ เป็นชื่อเรียกเหมือนกับพวกฮองกามาเนียอะไรเงี้ยครับ แต่เรียกฐานะแฟนคลับของ Test ว่า Testicle ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยนะครับ และเขาสามารถเหวี่ยงคริสเจริโกในศึก Royal Rumble ปี 2003 ซึ่งเจริโกขึ้นมาคนแรกและอยู่นานมากครับ จนทั้งคู่ต้องมาเจอกันในศึก No Way Out ปี 2002 แต่ครับผมทุกอย่างต้องมีอุปสรรคตลอดเวลาครับ Test ไม่สามารถเข้าร่วมศึกนี้ได้เพราะติดหิมะครับทำให้เจฟฮาร์ดี้มาเสียบแทน Test ไปครับ WWE ก็โทษ Test นะครับว่าเฮ้ยทำไม ฉันบอกแกให้ plan เปลี่ยนแปลงการเดินทางล่วงหน้าก่อนเพราะหิมะมันจะตก แกก็ไม่ฟังจะขึ้นเครื่องบินอย่างเดียว ก็เลยถูกลดบทบาทมานิดนึงครับ หลังจากนั้นก็ให้จับคู่กับสกอตสไตเนอร์นะครับผม ซึ่งตอนนั้นก็กำลังเป็นธรรมะทั้งคู่นะครับ แต่ Test นะครับผม รู้สึกเริ่มหึงครับ เพราะสไตเนอร์กล้ามใหญ่และสเตซี่เหมือนกับประทับใจสไตเนอร์แต่ประทับใจเฉยๆนะครับ ไม่ได้ชื่นชอบอะไร จน Test ครับ เปลี่ยนบทบาทเป็นอาธรรมครับผมหักหลังสเตซี่ครับผม และไปสู้กับสกอตสไตเนอร์ครับ ถ้า Test ชนะจะได้สเตซี่มาครอง และ Test ก็ชนะไปครับ และช่วงนี้บทบาทเหมือนกลับมาดีอีกครั้งนะครับ เพราะเขาสามารถชนะสุดยอดนักมวยปล้ำที่มองว่าเคยเป็นเขาในอดีตอย่างเควินเนชไปได้ครับ แถมชนะสกอตสไตเนอร์อีก และสกอตรู้สึกว่า เฮ้ยสเตซี่เป็นตัวถ่วง ฉันว่าแกหักหลังสเตซี่เหอะมาอยู่กับฉันดีกว่า เอ้ากลายเป็นคู่เพื่อนรักจอมแสบซะงั้น ก็กลายเป็นว่าบทบาทก็คือ Test กับสกอตสไตเนอร์เป็นอธรรมเป็นระดับ tag team นะครับผมแล้วก็ทิ้งสเตซี่ออกไป แต่บทบาทนี้ก็อยู่ไม่นานครับ เพราะว่า Test ไม่ผ่านการตรวจร่างกาย ทำให้เขาโดนไล่ออกไป เขาก็ไปตระเวนปล้ำตามสมาคมอิสระนะครับใช้ชื่อว่า Andrew Test Martin หรือ ATM ไม่ก็ Bigfoot บ้างครับ มาจากท่าไม้ตายเขาคือ Big Boot จนกระทั่งปี 2006 WWE พยายามนำ ECW กลับมาใหม่ แต่ยังขาดสตาร์มากมาย เขานำ Test กลับมาที่ ECW ครับ ในบทบาทอธรรม และตอน Test เปิดตัวเหมือนจะได้รับการผลักดันอย่างยิ่งใหญ่ครับ โดยตัวเขาก็รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ มีกล้ามเป็นมัดๆเลยคราวนี้ บวกกับสไตล์การปล้ำของเขาที่รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะครับ กลายเป็นปล้ำสนุกแล้ว เป็นนักมวยปล้ำที่มีพละกำลังครับ แล้วก็มีความคล่องตัวสูงด้วย ใน ECW เขาก็ได้เป็นเนื้อเรื่องหลักๆ เยอะเลยนะครับผม แถมมีผู้จัดการอย่างเคลลี่เคลลี่ซึ่งตอนนั้นเป็นดีว่าอันดับหนึ่งของ ECW เลย และเป็นแฟนตัวจริงของเขาในตอนนั้นนะครับ แต่เคลลี่เคลลี่เป็นธรรมะครับ และ Test เป็นอธรรมครับ ก็อยู่ด้วยกันไม่นาน แต่ Test ก็ยังมีบทบาทในระดับคู่เอกอยู่นะครับ และได้ไปชิงแชมป์ ECW กับบ๊อบบี้แลชลีย์ในปี 2007 ในศึก Royal Rumble ครับ แต่ถึงแม้ว่า Test สามารถปล้ำได้ดีแล้ว แต่การพูดของเขายังไม่ประทับใจวินส์ครับ เขาก็เลยยังไม่ได้รับแชมป์ณตอนนั้นไปและแพ้ให้บ๊อบบี้แลชลีย์อีก 3 ครั้งติดเลยนะครับ จนกระทั่งการตรวจร่างกายเขาไม่ผ่านอีกแล้ว และมันก็ไม่น่าจะผ่านหรอกครับ เพราะว่าสังเกตเลยว่าเขาใช้สเตียรอยด์นะครับ เขาก็ถูกออกจาก WWE ไปอีกรอบหนึ่งครับ และเป็นรอบสุดท้ายแล้ว แต่สมาคมมวยปล้ำอเมริกาที่ใหญ่อันดับ 2 ณ ตอนนั้นอย่าง TNA ก็อ้าแขนรับเขาครับ และช่วงนั้นบทบาทหลักคือสติงกำลังมีเรื่องกับคริสเตียนอยู่นะครับกำลังหาเพื่อนร่วมทีมอยู่ โดยมีอบิสมาคนหนึ่งแล้ว และ Test เป็นหนึ่งในนั้นครับ โดยเปิดตัวแมตช์แรกนะครับผมในศึกใหญ่เลย Hard Justice ปี 2007 นะครับ สามารถเอาชนะทีมของคริสเตียนไปได้ครับ แต่ช่วงนั้นการตรวจสารกระตุ้นมันแรงมากครับ และ Test มาถึงจากตัวเล็กๆเท่านี้จนปัจจุบันนี่กล้ามอย่างกับบากีครับ บวมใหญ่ผิดปกติ TNA กลัวว่าจะโดนฟ้องครับ เลยต้องเอา Test ออกไปครับ กลายเป็นเขาปล้ำแมตช์เดียวเอง หลังจากนี้เขาก็ตะเวนปล้ำนะครับ แล้วก็คิดว่าจะ วางมือแล้ว เขาก็ไปปล้ำทั้งทัวร์ยุโรปบ้าง ญี่ปุ่นบ้างนะครับ ประมาณปี 2009 ครับ เพราะกล่าวว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้ว เพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า การนั่งดูมวยปล้ำเนี่ยมันสนุกกว่าการขึ้นปล้ำเยอะเลย อันนี้เห็นด้วยนะครับ เพราะอย่างแรกคือมันมีเรื่องหลังฉากอีกเยอะครับ ซึ่งเขาไม่เก่งเรื่องนี้ทำให้เขาเครียดและหันมาติดเหล้าติดยา และเคยโดนข้อหาเมาและขับด้วยนะครับ และเขาอายุ 30 ต้นๆเอง แต่เขาไปงานศพ 5-6 รอบแล้ว เขารู้สึกเฮ้ยมันไม่ดีแล้ว อาชีพนี้มันไม่โอเค เขากลัวว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ไปงานศพครับ อาจจะเป็นเขาเองที่จะต้องจัดงานศพ และความกลัวของเขาก็เกิดขึ้นจริงครับ วันที่ 13 มีนา 2009 ก่อนวันเกิดเขา 4 วันครับ เพื่อนบ้านเห็นเขานั่งนิ่งอยู่ตรงหน้าต่าง ไม่เคลื่อนไหวเลยมาหลายวันแล้ว ตำรวจบุกเข้าไป พบว่าเขาเสียชีวิตแล้ว จากการใช้ยาเกินขนาดครับ และการผ่าตัดชันสูตรออกมาผลปรากฏว่าสมองเขาได้รับการกระทบกระเทือนเหมือนคริสเบนวาเลยครับ กระทบกระเทือนอย่างหนัก ด้วยวัยเพียงแค่ 34 เท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็ถือเป็นการไว้อาลัยให้แก่ Test ครับผม สตาร์ผู้ล่วงลับไปผู้ที่ ถูกประเมินให้เป็นนักมวยปล้ำที่ฝีมือสูงกว่าบทบาทที่ได้รับนะครับ เขาไม่ได้รับการผลักดันเท่าที่ควรครับ และหลังฉากเขาถือเป็นนักมวยปล้ำที่มีมิตรเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาวีนัส อัลเบิร์ต บุช พิสเบิร์ก วิลลูโซ หรือแม้กระทั่งฮิตแมนเบรดฮาร์ตก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายแก่วงการมวยปล้ำครับว่าขาดสตาร์ฝีมือดีคนหนึ่งไป ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแฟนมวยปล้ำ ชอบเรื่องไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ถ้าผมรู้เรื่องนั้นผมจะนำมาทำคลิปแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ